ครับก็กราบสวัสดีนะครับ พี่ๆน้าๆน้องๆที่ชอบตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้บอปลาเผาคนเมืองยองมาตกปลานะครับ มีเวลาสองชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ปลาสักกี่ตัวนะครับ มากับหนุ่มหล่อครับหนุ่มหล่อ แต่ยังได้ไม่เยอะ <laughs> พอได้เยอะพอได้เยอะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ชมนะครับ นี่นะครับบรรยากาศของเรานะครับ บรรยากาศ หมายหาดสุชาดานะครับ ก็มีเพื่อนนักตกปลามาตกกัน หลายท่านพอสมควรนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้ตัวไหมนะครับ ผูกเบ็ดอย่างเดียวนะครับ คนนี้ ปลาไม่กินนะผูกเบ็ดอย่างเดียวนะครับ โอเค สู้ต่อไป ของแท้มาแล้ว คนมาก่อนอ่อนจัด
<laughs> โอ้
เป็นไงล่ะไอ้หนู
อืม
เป็นไงล่ะ สุดยอดไหม <laughs> ปลาทูนะครับปลาทู
นั่นแน
วันนี้มี
่
ปลาแกงเผ็ดแล้วนะครับเพื่อนๆ
มาได้ไงครับเนี่ย
โอ้ยงามอย่าง งามอย่างไทยอีกแล้ว <laughs> แค่นึกว่าตัวใหญ่
ตายแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้ววันๆให้ถ่ายแต่คลิป
ใส่คลิปไปลุงบัตรก็พอแล้ว
อีกตัวยังอยู่สงสัยกลับมา
ถ่ายถ่ายให้มืออาชีพก็พอแล้วไปนั่งถ่ายคลิปอย่างเดียวพอแล้ว
เบ็ดมันดีเบ็ดมันดี
<laughs>
ยังมีอยู่ยังมีอยู่
เห็ดโคนนะครับเห็ดโคนสวยๆ มาอีกแล้วมาอีกแล้วจัดจ้านในย่านนี้
ไฟสวยนะ
จัดจ้านในย่านนี้ อ้าวปลาอะไรวะเนี่ย ปลาจวดน้อย ช็อตนะน้อง ลุงไปก่อนนะ ไปก่อนพอดีมัน ฝีมือมันต่างกันนิดหน่อยไม่เป็นไรนะลุงขอตัวก่อนนะ ครับก็หมดเวลาแล้วนะครับ สองชั่วโมง ได้เวลาไปเอาปลามาเผาขายแล้วนะครับ เดี๋ยวน้องชายลุ้นต่อนะครับน้องชายนี่โอ้โหเข้าช็อตพอดีเลยติดไหม
ยังอยู่อยู่
เอายืนหน่อยยืนหน่อยยืนโชว์หน่อย แม่ก่อนกลับได้ช็อตเด็ดเลย ไม่ติด เฮลแดงนะครับ เดี๋ยวให้ดูปลาเข้าๆกันนะปลาเข้าๆเดี๋ยวไปถ่ายอายะอีกทีนึง โอ้ก็ได้เยอะอยู่นะนี่ ยี่สิบ ยี่สิบกว่าตัวแล้วล่ะ เดี๋ยวไปถ่ายตอน ที่บ้านอีกรอบนึง โอเค ครับก็ผมจบแค่นี้เดี๋ยวน้อง ลุยต่อ โอเค ครับนี่ผลรวมนะครับผลรวม ที่ตกวันนี้นะโอ้ได้เยอะนะเยอะนะตักเล่นไป ตักเกือบเกือบสามโลได้นะ ตัวสวยๆนะ ติดโคนตัวสวยๆเลย ปูม้ามาอีกหนึ่งตัว โอเค จัดไป